หวัดดี วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องแฟน เต้เชื่อว่าหลายคู่ต้องเคยเป็น 1. ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายต้องเคยทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกัน และบอกเลิกกันบ่อยๆ คือถามหน่อย เวลาทะเลาะกันอะทำไมต้องชอบบอกเลิกกันด้วยวะ คือไม่เข้าใจ ทำไมไม่คุยกันด้วยเหตุผล ทำไมไม่คุยกันดีๆ เวลาไม่พอใจกันก็แต่ เลิกกันปะมึงจะไปไหนก็ไป แล้วมึงถามกูหรือยังว่ากูจะไปจากมึงหรือเปล่า แล้วก็มึงไปหาคนที่ใช่เหอะ มึงไปหาคนที่ดีเหอะ มึงไปหาคนที่คู่ควรกับมึงเหอะ แล้วมึงถามกูบ้างยังว่ากูต้องการไปจากมึงหรือเปล่า กูต้องการคนที่ใช่หรือเปล่า คนที่ใช่ คนที่กูอยากอยู่ด้วยอ่ะ มันคือมึงไง แต่มึงก็เอาแต่ไล่ ไม่ฟังเหตุผลไง เอะอะเหี้ยอะไรก็ไล่ ไล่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 อย่างเดียวไอ้สัตว์กูคนอ่ะ ไม่ใช่ควายเหี้ยที่ต้องไล่อ่ะไอ้สัตว์ แต่ต่อให้มึงไล่อ่ะ กูก็ไม่ไป ก็กูรักมึงไง ต่อให้มึงไล่ กูก็ไม่ไป และอีกประเภทหนึ่งคือพวกที่ไม่ฟังเหตุผล มึงก็เอาแต่คิดเองเออเองมึงถามกูบ้างยัง มึงเคยถามกูไหมว่ากูไปไหนมา กูทำเหี้ยอะไรอยู่ กูได้ทำอย่างที่มึงคิดหรือเปล่า กูได้ไปไหนกับใครหรือเปล่า อีกประเภทหนึ่งคือพวกที่ไปไหนแล้วไม่ยอมบอก มึงรู้ไหมมึงไปไหนอะแล้วมึงไม่ชอบบอกกูอะมึงเคยคิดบ้างไหมว่ากูจะคิดยังไง มึงไปกับใคร ไปยังไง กลับยังไง มึงไม่เคยคิดไง มึงเข้าใจความเป็นห่วงปะไอสัตว์ บาจบ แย่ จุ๊บ